ฮั่น อิสริยะ โพสต์ชัดเจนหลังมีดราม่าคลิปแดนคู่จียอน ถูกชาวเน็ตวิจารณ์น้ำหนักตัว กลายเป็นประเด็นดราม่านะคะที่มีชาวเน็ตเข้ามาถกเถียงกันอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อนจะแล้วสำหรับคลิปวิดีโอสุดน่ารัก ที่คู่รักคู่หวานฮั่น อิสริยะ และจียอนนะคะ ที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อรอยยิ้มของแฟนคลับที่ติดตามทางอินสตาแกรม แต่กลายเป็นว่าคอมเมนต์บางส่วนจากคนที่ได้ชม กลับเข้ามาทักเรื่องรูปร่างและน้ำหนักตัวนะคะ อาทิเช่น พี่ฮั่นปล่อยตัวมากแล้วอะอ้วนขึ้นฮั่นนางอ้วนขึ้นละเด้อ โหสมบูรณ์มาก ดูสมบูรณ์ทั้งคู่เลย และจากคอมเมนต์ที่ว่านี้นะคะ ก็ได้ส่งผลให้ชาวเน็ตคนอื่นๆ เข้ามาโต้ตอบด้วยคำถามที่ว่า ยุคนี้แล้วยังทักกันเรื่องอ้วนผอมอีกเหรอคะเนี่ย มารยาทนิดนึงเนอะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคอมเมนต์ที่รุนแรงนะคะ โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาละค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางหนุ่มฮั่นค่ะ ก็ได้ใช้พื้นที่ทาง Instagram Story นะคะ โพสต์ภาพในตอนที่ได้มีโอกาสร่วมลงสนามฮาฟมาราธอนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว พร้อมกับแนบแคปชั่นที่ว่า กลับไปจะเอาหุ่นนี้คืน โดยที่มีแฟนคลับต่างก็เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ support กันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ